สวัสดีครับ สวัสดีผมเป็นน้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนครับ ที่รับชมช่องนายหลีน้องกีต้าร์นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ได้เมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวพี่น้อง เมนูที่ว่าติดใจแห้งครับเอามาฝากมาตอนกันนะพี่น้องเนาะ สำหรับเมนูน้ำจีนน้ำเงี้ยวครับ หมูสับครับ ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนสำหรับชิ้นพี่น้อง อันนี้ ครับผม ได้เวลาครับมาแซ่บๆน้ำมีครับผมบ่บอกไรอย่าห้างพี่น้องฝากกินครับผมฝากไปรุ่นเล่ครับผม แซ่บๆน้ำกันครับ นี่ หวยรัฐบาลไทยออกเลยครับ อยู่บ่โดนไม่พี่น้องแล้วเลยบอกเลยนะครับ มาแซ่บๆน้ำมันดีพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ยัง กด ติดตามเรากดเบิ้งให้นี่พี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆครับพี่น้อง
ฮะ กินนี่
ลูกชิ้น เป็นก้อนเป็นก้อนได้ครับ กินน้ำบ่
สิบบาท
นี่บ่ นี่บ่ ไหนมาเจ้า สวัสดีครับ
เราซ่อนมา เป็นหยัง
อยากกินน้ำพอนะ
บอกว่า
อยู่ดีอยากกินน้ำพอเสียครับสวัสดีครับ ก็ไปเห็นอ่ะ ตามจริงน้องกีต้าไปกินเขาไปเลยได้ครับแต่ว่าอยากกินน้ำพออยู่ ไปกินเป็นกระแสก็นั่นแม่แหม
มันตักยาก
บอกตักยาก
ลามี
อ่ะนักกีตาร์
เอาน้ำออก
เมื่อกี้ถามมาแต่ว่ากินน้ำไม่ดีบัด คิดอยากจังไงพวกนี้ครับเห็นพอกินกระแสบ นี่คนที่รอดรุนเลขหลายครับเพราะว่ามันนี่หวยออก ลอตเตอรี่แลกกันวุ่นนะครับ ไม่ตายหรอ ไม่กินซ้ำนี่แหละครับ ก็ได้ออกกล่อง ก็ได้ออกช่องน้ำพอ
ว่ามีจีจีจีว่ามี โอเค
น้องที่ตามมากินลูกชิ้น ก็ลูกชิ้นไม่เพิ่นครับกิน กินต้มไปแต่เที่ยงหรอ ต้มเปรี้ยวกัน
โอ้ย บ่มีน้ำจิ้มก็ว่าแซ่บ
เฮ้ยผมไปตั้งขาไหม
กินอย่างไรก็บ่ผิดหวังครับ น้ำเงี้ยว
เจ้าเจ้าน้ำเนี่ย
แซ่บครับลูกชิ้น
พ่อเจ้าน้ำเนี่ย
ว่าเลยสิถูกหัวพ
โอ้ยผู้ใดกินน้ำเมิดวะ หัว น้ำหมด
อย่ำหิวเป็นเหตุพี่น้อง บ่ค่อยจะบอกกับคนนะครับหิวไอ้หิวเป็นเหตุ
คัก อยู่เป็นจังซี่
แม่น
เว้าอยู่เด้ล่ะว่าแม่นบ่เว้า
ว่า ว่าหน่อย
เว้าหลาย
ว่าหลายความแต่ กีตาร์คือวางหันเนาะ เสียเทศ แต่บางคนที่มากินเนาะไม่เห็นบ่มักปานใด กินบ่เป็น
กินบ่เป็น
บ่
อือกินให้พี่
บ่
มันตอน
น้องเบิ่ง
ค่อยสันทัด
ใหญ่โพดถ้าเขาถ้าตอนหน่อยเขากินง่ายเขาก็กินอยู่แต่ว่ามันตอนใหญ่แห้งอีกค่าอีกเคิงนึงก็ดีก็แม่นเละนั่นแหละนี่มัก
บ่ค่อยกิน
แต่ว่าต้องผ่าอีกเคิงนึงมันตอนใหญ่โพด
ว่า คนเปรี้ยวก็ไม่ใช่ไม่ได้เป็นเปรี้ยวแบบ บอกว่าถือนะพี่น้องอืมจะเป็นเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวอมหวาน แซ่บ คนมักว่าแซ่บคนมัก
อืม
มักไผมักมันเนาะแซ่บอีหลี
มันคือดอกงิ้ว กระบาลเฮาดอกงิ้ว อีสานเฮาดอกงิ้ว
ดอกเนี่ยนะ
ดอกงิ้ว
ดอกงิ้วแต่ถ้ามันนี้เขาจะดอกเงี้ยว
ดอกเงี้ยว
เงี้ยว งองู แต่ถ้าเป็นภาษาอีสาน ดอกงิ้ว
ที่ทางยางไปเอาน้ำไม่แม่ก่อนนะนะ แล้วเพิ่นเจง เอาอีกบ่พอ
บ่กินไปกินมาสิเบิดแล้วครับ
ไปเอาน้ำไม่แม่ขวดนึง
อิ่มพอดีพี่น้อง
เป็นบ่ค่อยอยากเขาคนเลย
แซ่บๆลูกชิ้น มาแล้ว
อืม จานเดียว กินข้าวเดียวเบิดอ่ะพี่น้อง <coughs> ถ้านั้นไหน ทั่วไปกับสมมติว่าเทศขาย พิเศษนะครับนี่พิเศษเส้น แต่ถ้าคนบ้านเฮาเขาเอิ้น นี่หยังก่อน สีแตก
โอ้ยเว้าดีๆแน่ค่ะ
ภาษาอีสานเนาะเขากินหลายเอิ้นสีแตก แล้วเราอีพี่เนี่ย หมดไปเป็นที่เรียบร้อยกับขนมจีนน้ำเงี้ยวนะพี่น้องเนาะ เจ้านางกีตาร์เพิ่นกินลูกชิ้นของเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยอิ่มบ่ได้กินน้ำอีกครับแต่ว่าเพิ่นก็อยากเอา นี่
พี่ลูกชิ้นยัง
เอากินต้มเนื้อ กินต้มลูกชิ้นว่าขันยังได้ปากน่ะ นั่นน่ะเพิ่นก็เลยอิ่มกินก่อนพอเพิ่นหิวข้าวตั้งแต่เที่ยงแล้วนี่มันก็จะบ่ายกว่าๆสิบ่ายสองกว่าแล้วครับจนสิเข้าบ่ายสามแล้วครับ
สวัสดีครับ
เอาคือสวัสดีแท้บ่สวัสดีพร้อมกันเด้
เอาไหม
มากัน แล้วอีพี่นี่ก็ขอสวัสดีครับ ถ้าเราเบิ่งอีกถัดไปได้พี่น้องแล้วว่าในเที่ยวยังมาสามต่อกันครับผม
ไปไปเอาน้ำ